สวัสดีครับพบกับแอดมินไทยนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันอาทิตย์ วันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับ <coughs> เด่นมาเลย์วันนี้นะครับ 7 กับ 9 นะครับ มากับ 8 1 5 6 7 มา 79 นะครับ 78 71 ครับ 75 76 นะครับ 9 มา 98 91 นะครับ 95 96 หลักร้อยนะครับหวยมาเลย์วันเสาร์102ครับ279นะครับ278 271 275ครับ276 298นะครับ291 295 296นะครับ มาเลย์เมื่องวดที่แล้วออก978 987เนาะ ก็น่าจะติดเลขเดิมอยู่นะครับ7กับ9นี้ เน้นนะครับ79 78 98นะตัวเดิมนี่จะ98หรือเปล่า89 279ครับ278แล้วก็298สำหรับใครที่ชอบหวยมาเลย์นะครับใครที่ติดตามก็วันนี้ก็ขอให้เด้งๆมา3ตัวแตกครับโชคดีครับ